โอ้ หลังพุ้นก็ถืกครับพุ้น พุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวนี้กันครับ ตัวใกล้ๆ นี่กัน โอ้ ปลากดครับ นี่ก็ปลากดครับ ปลากด ปลากด นี่ครับ แต่ว่าเกี่ยวเชือก โอ้ โอ้ แฮงเห็นคนแฮงดิ้นโซ่ปะทีนี้ เอา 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 หลุดจ้ำ <laughs> โอ้ บักงามครับตัวนี้ ไปซะเนาะ คือดิ้นแฮงแท้ โอ้ โอ้ นี่ เฮาฟ้าวขึ้นก่อนเฮา โอ้ อุ้ย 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 ใหญ่คัก ใหญ่คัก อุ้ย ใส่ มันโตมันดู ปลากดครับ ปลากดครับ อึ๊บ อ้า โอ้ย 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 มา มา หนึ่งแต้มคือกันละครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้ครูโอสิพามาใส่เบ็ดครับ มาซ้ำหมายเก่าครับผม เมื่อคืนนี้มาใส่นะครับ ถือว่าโอเคครับ ผ่านเลยครับ <laughs> ปลากดนะครับ ดงปลากดเลยครับนี่ครับ แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นคือมื้อคืนบ่ เพราะว่าการมาซ้ำแผลเก่านี่ <laughs> มันสิมักบ่ค่อยท่อมื้อแรกปานใดเนาะครับ แต่เฮาจั่งมาลุ้นกันนะครับ เบ็ดนะครับ เมื่อคืนนี่เอามาหลายอยู่ครับ แต่ได้ใส่ 30 ครับ มื้อนี้เลยเอามานะครับ 35 หลังครับ เบ็ดกุญแจนะครับ ตากุญแจเบอร์ 7 ครับ ก็สิใหญ่แหน่จักหน่อยครับ ส่วนอ้ายเพิ่นเนี่ยใส่สลามเบอร์ 12 ครับ ของเพิ่นนี่สิหมานกว่าครับ เมื่อคืนนี่ครับ <laughs> สงสัยเบ็ดของผมมันดวงใหญ่ครับ มันตื่นนะครับ <laughs> ของเพิ่นนี่พยายามบ่ทันนะครับ มันหลุดหลายครับ <laughs> แต่ของผมใส่ดวงใหญ่ครับ มันได้กินแล้วก็ถือว่ามันจะอยู่ได้โดนกว่าดวงน้อยนะครับผม เฮาก็ใส่เหยื่อฮวกคือเก่าครับผม นะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เวลาก็สิจักโมงเนาะนี่ 5 โมง 20 ครับ 5 โมงแลงครับ 5 โมง 20 นาที 17 นาฬิกา 20 เนาะครับ ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวสิลงไปเสียบนะครับ นะครับ อ้ายเพิ่นไปไกลแล้วครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลงไปใส่เบ็ดก่อนนะครับ มันสิค่ำครับผม ครับผม มายามเบ็ดนะครับ <laughs> รอบแรกนะครับ 2 ทุ่มครับ โดยประมาณครับ เสร็จแล้วทางลง ทางลงเฮาอยู่ไส นี่บ่ ได้ใส่เบ็ดอยู่ประมาณ 25 หลังครับ <laughs> โอ้ จำทางลงผิด <laughs> ประมาณ 25 หลังครับ ลงทางใดเนาะบัดนี้ จำทางลงบ่ได้ เราจะลงที่ไหนดี โอ้ นี่ <laughs> เห็นแล้วครับ อ้ายเพิ่นว่ามันหลุดว่าซั่นครับ หลุดติ เบิ่งดูของเฮา หลังน่ะ เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ เบ็ดเฮายังอยู่คือเก่าครับ โอ้ย บ้าน หลังแรกเราไม่มีอะไร หลังสอง เบ็ด 25 หลัง โอ้ย ปลาเสียบธงครับพี่น้อง ปลาเสียบธง <laughs> เอา เหมือนกัน แต้มแรกเฮาปลาเสียบธงครับ เบิ่งดู อึ๊บ โอ้ ตาย จนแข็งแล้วพี่น้อง โอ้ กินเลิกครับบาดที่นี่ โอ้ เอา <laughs> นี่นะครับ หนึ่งแต้มครับ <laughs> โอ้ ครับ ทางพุ้น ปลากดใหญ่ว่าซั่นครับ โอ้ หมานแล้วเว้ยครับ เพิ่นหมานแล้ว <laughs> ของผมมันได้แต้มอยู่ <laughs> ครับผม มายามมาเจ็ดแปดหลัง บ่ทันมีจักแต้มครับ หลังนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่คือเก่าครับ <laughs> เฮ้ย ไม่มีอะไร เบ็ด 25 หลังเนาะ สิทำงานบ่เนาะครับ ยามมาแล้ว 10 หลังครับ ประมาณนี้แหละครับ ปลาเสียบธงตัวหนึ่งครับ เฮ้ย เบิ่งทางนี้ดู โอ้ สั้นครับ ฮอยควายย่าง มาฟัง หลังนี้ ยังอยู่คือเก่าครับ ของเราทำไมเป็นมิดๆ ครับ <laughs> หลังนี้ยังอยู่ปะ โอ้ ยังแข็งแรงดี แต่ยังบ่ทันทำงานให้เฮาเลย <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ มันต้องมีละมา มีสักโตแล้วนะเนาะ <laughs> หมายซ้ำหมายเก่า คือเป็นอาการจังซี่ <laughs> ยังอยู่คือเก่าครับ 10 กว่าหลังแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นปลาอยู่ ไม่มีอะไรครับ <laughs> โอ้ หลังนี้หล่อนครับ เสียเกี่ยวเลยครับ เกี่ยวคันเบ็ดเลย พี่น้อง <laughs> ยามเบ็ดมาจะ 20 หลังแล้วครับ ยังบ่มีอีกเดียว เบิ่งทางลงครับ อู้ สั่นแฮงครับ อึบ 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 สั่นแฮงครับ สั่นแฮง โอ้ย หลังนี้มีแต้มครับ หลังนี้มีแต้ม นี่ครับ นี่ครับ ปลากดครับ เดี๋ยววางเหยื่อก่อน โอ้ ครับ แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว โอ้ ปลากดครับ ปลากด โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห มาแล้วครับ แต้มแรกของเราครับ แหม <laughs> ใส่ป๊อกครับ ตัวนี้ใส่ป๊อก <laughs> ป๊อกป๊อกจังหน่อยอยู่ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเฮาอาวุธเนาะก่อน เมื่อคืนนี่ก็หนีบมือเจ้าของไปแผลหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี่ โอ้ มันต้องระวังจังหน่อยครับมื้อนี้ <laughs> นี่ ปลดอาวุธเรียบร้อยครับ นี่ มาแล้ว โอ้ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม <laughs> สวยๆครับ สวยๆ ครับผม เหลือเบ็ดอยู่ประมาณสี่หลังครับ <laughs> ยามมา 21 หลังนะครับ โอ้ย ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่คือเก่าครับ โอ้ นะครับ ยังอยู่คือเก่า <laughs> หลังพุ้นก็อยู่คือเก่าครับ พุ้นคันเบ็ด <laughs> เหลืออยู่ประมาณสองหลังสุดท้ายครับ โอ้โห เบิ่งเทิงนะครับ ลงไปดู เมื่อยครับ มันสั้นไหมครับ นี่ยังอยู่คือเก่าครับ ยังอยู่คือเก่า อันนี้ก็เหยื่อก็อยู่คือเก่า สรุปแล้วรอบนี้ได้ปลาสองแต้มครับ ได้ปลาเสียบธงกับปลากดนะครับ 25 หลังเฮา เฮ้ย เมื่อยเลย <laughs> ขึ้นดูลงดูก็เซาหาบครับ ได้แต้มเลย เออ มันได้ปลากดใหญ่ตัวหนึ่งครับ ฟังกันครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวครูจะขึ้นไปพัก ถ่าเซาเมื่อยอยู่เถียงนะครับ เบ็ด 25 หลังเฮา <laughs> รอบแรกของอ้ายเพิ่นได้ปลากดครับ ปลากดใหญ่ตัวหนึ่งครับ ปลาเสียบธงคือกันครับ <laughs> สองแต้มคือกันครับ <laughs> เอา มื้อนี้มันอากาศมันลมนะครับ คือครึ้มก็ยังฝนสิมาเนี่ย สงสัยปลามันถ่าเบิ่งอากาศนะครับ มันบ่ค่อยหาวปานใดมื้อนี้ โอ้ครับ แผนใหม่ครับ แมงกีนูนบ่ที่นี่ โอ้ย เฮ็ดแผนใหม่ เฮ้ย ปลาไหม เอา กดไปให้ เอา โอ้ หูทางเอา แผนใหม่ เปลี่ยนแผน ไม่โดนเสื้อเกือมันถือกวะ โอ้ บาทสองบ่ที่นี่ บาง บางลงจักหน่อยอยู่
บาง บาง มันกินอยู่
อีก อีก โอ้ มาแล้วครับ โอ้ เสียง โอ้โห
เจ้าตัดไม้เอาเลย
หูทางเลยเป็นพี่น้องเอ้ย กำจิกเพิกบ่ที่นี่ เอา
เก็บก่อน เก็บก่อน
<laughs> รอบที่สามครับ อู้ ยังหลายคือเก่าครับ อู้ย มานะ กำจิกเพิกคือเก่าครับ รอบสาม รอบแรกถ่ายบ่ทัน โอ้ยบินมาหาไฟคือเก่านะครับ สงสารสงสารอยู่ครับ โอ้ย ครับ ปานอากาศนะครับ ได้ปลากดครับเขา อย่างละตัวเหยื่อเฮาครับ นี่ ผลประกอบการที่เฮาไป ได้มานะครับแมงกี่นูนครับ ครับ อุ้ยเครื่องถังสีพี่น้อง คักปานหยังครับ <laughs> พยายามเบ็ดมาบ่ได้จักตัวครับ <laughs> ฝนสิมาครับเหลี่ยมมาแล้วฟ้าเหลี่ยมฟ้าฮ้องมาแล้วครับผม เดี๋ยวน่าจะเจอกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับ <laughs> ปลามันก็ น่าจะท่าฝนแล้วครับ <laughs> ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับผม มายามเบ็ด ฝนตกหัวละเช้าครับ <laughs> เสียงอยู่ทางใต้ หลอนหมดอยู่ได้อีกตัวซั่นครับ ว้ายก็เป็นจังซี่ <laughs> อันนั้นก็พันได้อีกตัวอยู่ครับ <laughs> เป็นจังได๋ หัวแต่บ่หลอน ฝนหัวแต่เช้าครับปลาบ้านแล่นมาครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนครับ ทั้งลมทั้งฝนครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันครับ สิคือบ่ <laughs> ครับผม มาเบิ่งลุ้นของเฮา ของเพิ่นว่ามิดจี่หลีครับทางเพิ่น <laughs> บ่คืออันรอบก่อนหมานว่าซั่นครับ รอบนี้มิดจี่หลีว่าซั่นครับ <laughs> มื้อวานนี้โอ้หมาน มื้อนี้มิดจี่หลีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สิเป็นจังได๋ของเฮาก็ได้ เมื่อคืนนี้ รอบสองบ่ได้จักแต้มนะครับ มีแต่หล่อนแหมครับ บัดทีนี้กลับบ้านไปคราวนึง ฝนตกบัดทีนี้ โอ้ย คักปานหยังบัดทีนี้ ทั้งลมทั้งฝน เกือบมันขึ้นบ้านบ่ทันครับ นั่น เห็นนะ บัดทีนี้สิย่างยากเด้บัดทีนี้ นะครับ ยังอยู่คือเก่าครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ย ยามเบ็ดมาแล้วหกหลังครับ <laughs> มิดจี่หลีครับพี่น้อง โอ้ <laughs> เป็นจังได๋เนาะ เนาะ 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 บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ อันนี้ก็เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมครับ ยังดิ้นแนวๆคือเก่าครับ แนมไปทางหน้า เบ็ดยังคือเก่า สั่นสักหลากคือเก่าอยู่ครับ <laughs> ยามมาประมาณ 10 กว่าหลังครับ มิดจีรีครับ เบิ่งของอ้ายเมื่อกี้ผมตกใจครับ น่าจะเป็นปลากดใหญ่ครับ อยู่ข้างตอครับ เมื่อกี้มันขึ้นนะครับ <laughs> นี่อยู่ข้างตอนี่ น่าสิใหญ่อยู่ ของนี่ ของเจ้าของยังเหมือนเดิมครับ <laughs> เอา มื้อหากินเนาะครับ มีมื้อหมานมื้อบ่ <laughs> ยังคือเก่าครับ ยังอยู่เหมือนเดิม อันนั้นก็เป็นมิมิตคือกันล่ะครับ <laughs> ครับ ถืกปลากดน้อยว่าซั่นครับ โอ้ ทางพุ้นละหมานเว้ย ทางเฮา <laughs> มาเก็บเบ็ด <laughs> บ่ได้มาเอาปลามื้อนี้ <laughs> ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งครับ ตัวงามบ่ ตัวนี้นะครับ ที่ถ่วงเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตัวถ่วงครับ คิดว่าน่าจะตัวใหญ่ครับ ว่าเสียงมันตีน้ำแฮงนะครับ ปลาค่อบ่ โอ้ ปลาค่อครับ นึกว่าปลากด <laughs> ได้การครับ ได้การ งามบ่ โอ้ ได้การเลยครับ เรียบร้อย เฮาก็มีอาการครับของเฮานี่ นี่ครับ ของเราก็มีอาการ แนวๆ แนวๆ นี่แหละครับ เออ จริงๆ นี่ไหม กระชุ่มกระชวยหัวใจขึ้นมาจักหน่อยเนี่ย <laughs> บางอย่างนี่มิดจีดีอยู่ครับ ใส่ มันโตมันดู ปลากดครับ ปลากดครับ อุ๊บ อ้า โอ้ย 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 มา มา หนึ่งแต้มคือกันละครับ <laughs> ครับ ปลากดหน้า ปลากดน้อยครับ นี่ เมื่อวานได้ตัวใหญ่ มื้อนี้ได้ตัวน้อย <laughs> เอา ใครกลัวบ่ได้ครับ อ้าว เอา ปลดอาวุธมันเรียบร้อยนะครับ นี่ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ มีอาการครับ บ่รู้ว่าปลาหยัง จั่งไปลุ้นนำกันครับ หาทางลงก่อนเฮา ว้าว <laughs> นี่แล้วครับ ขึ้นลง ขึ้นลง อยู่หมดคืนก็บ่ไหว ขึ้นมาคืนแล้วก็ได้ อู้ หลังพุ้นก็ถืกครับพุ้น พุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวนี้กันครับ ตัวใกล้ๆ นี่กัน โอ้ ปลากดครับ นี่ก็ปลากดครับ ปลากด ปลากด นี่ครับ แต่ว่าเกี่ยวเชือก โอ้ โอ้ เห็นคนเฮงดิ้นโซ่ป่ะทีนี้ เอา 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 หลุดซ้ำ <laughs> หลุดซ้ำ โอ้ ของยานี่หลุดซ้ำครับ ข้าแต่เอาอยู่เบิ่งตัวนี้ เกี่ยวไหม มันเกี่ยวแล้วมันหลุดเลยไหมครับ โอ้ บักงามครับตัวนี้ ไปซะเนาะ คือดินแห้งแท้ โอ้ โอ้ นี่ เราฟ้าวขึ้นก่อนเฮา โอ้ อุ้ย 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 ใหญ่คัก ใหญ่คัก อุ้ย เอา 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 ดินลงไป ดินลงไป โอ้ เบา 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 โอ้ งามเลยครับตัวนี้ครับ แต่เสียดายตัวพวกนี้หลุดซ้ำ <laughs> คาแต่ถ่วงอยู่ บ่ได้กินซ้ำ ค่อยๆ เฮ็ดครับ <laughs> หมู่ขึ้นว่านนี่หนีบมือมาเทื่อนึงแล้วครับ เอา ปลดอาวุธเรียบร้อยครับ ปลดอาวุธเรียบร้อย นี่ครับ โตปลา อุ้ย เหลืองอุ้ย บักงามครับ บักงามครับ นี่ครับ อุ้ย ได้การ ได้การ เอ๊ะ เอ๊ะ เอา มาที่นี่ อุ้ย มันเกี่ยวเบ็ดเลยพี่น้องเอ้ย คนนะ โอ้ย สิบ่ได้แยกเบ็ดใหม่บ่เนาะ ได้ฟุ้ยหมดเลยครับ ครับผม ทางหน้านี่มีอาการครับ หลังสุดท้ายนะครับ ไปเบิ่งครับ ที่คิดว่าน่าจะเป็นปลากดครับผม โอ้ ลงยาก ลงยาก คิดว่าน่าจะเป็นปลากดครับ โอ้ ให้กำลังใจกันครับ แต่ว่า โอ้ ลงยากครับ ลงยาก โอ้ น่าจะ ป๊าด ขาดเครื่องครับพี่น้อง ปลาโดว่าครับกินนี่ครับ สภาพมันตาย <laughs> ครับ นี่ ขาดเครื่องเลย <laughs> โอ้ เสียดายนะครับ เรียบร้อยมั่งเลย โอ้ เสียดายครับ เสียดาย ครับผม มื้อนี้ก็ <laughs> ตอนเช้ามาก็พอได้แล้วสวยแล้วง่ายเนาะครับ ก็บ่ได้มีแนวได้กินครับ เมื่อคืนนี้ได้แต้มเดียวครับ ฝนมันสิตกครับ ก็ยังปลามันถ่าเนาะ ถ่าฝนเนาะครับ มันก็เลยบ่มาเล่นกับเหยื่อเฮาปานใด แต่เช้ามาก็ถือว่าโอเคครับ จะถืกปลาอยู่ช่วงบนนะครับ ประมาณเจ็ดหลังสุดท้าย ถืกปลาประมาณสามสี่ตัว กับรวมกับปลาเสือโทงนำ แต่ว่าตัวหนึ่งหลุดนะครับ <laughs> คาแต่ส้มมันอยู่ <laughs> หลุดซ้ำครับ นี่ครับ ผลงานเฮาครับ ตอนเช้าครับ นี่ครับ ปลากดถืกสี่ตัว หลุดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้กดหน่อยเฮาครับ ก็ถือว่างามนี่ ตัวมันหลุดก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าตัวนี้เหลือครึ่งหนึ่งครับ ผมเบิ่งแล้วผมว่าน่าจะเป็นปลาโดครับ <laughs> น่าจะเซ็ตปลาโดนะครับ แล้วเราก็ได้พี่เบิ้มมาตัวหนึ่งครับ นี่นะครับ คุ้มกับตัวนี้นะครับ คุ้ม <laughs> เมื่อวานนี่ต้มแซ่บครับ แซ่บขนาดเลย มื้อนี้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังนะครับ <laughs> เดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกอ้ายเพิ่นครับ กำลังมา เพิ่นใส่คนละฝั่งเนาะ เพิ่นกับส่งหมานอยู่ครับ เพิ่นถืก แต่มื้อนี้ปลาใหญ่ ปลากดใหญ่บ่ค่อยกินครับ สิมีแต่ปลากดน้อยครับ บ่คือมื้อวานครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อแลงนี่สิไปทางใดนะครับ หรือถ้าเบิ่งสภาพอากาศนะครับ ตอนนี้มันยังครึ้มอยู่ครับ คันแดดออก โอ้ นี่สิงามนะครับ สิหาไม้ไปใหม่ มาซ้ำแล้วบ่ค่อยคือปานใดครับ ลองหาไม้ใหม่นะครับ ฝากนะครับ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ กดฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ครูนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ ได้ปลากดใหญ่เว้ย ปะตู โอ้ หมานไหมครับ ครูไส้ตอนเช้าครับ ได้การ <laughs> โอ้ เบิ่งของผม <laughs> โอ้ ถ้าบ่หลุดตัวนั้นก็สิตรงขึ้นมาเนี่ยอยู่ ขาดครึ่ง ถือว่าโอเคอยู่นี่ มื้อนี้